เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าจอแตก
บ่ทายดอก เจ้าน่ะบ่ทายดอก
รอเกิน
ไม่มีมือมือหิ้ว จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าจอแตก
บ่ทายดอก เจ้าน่ะบ่ทายดอก
รอเกิน
เขาบอกว่าจะใส่ใช่ไหมไว้
มาจากตะการจ้า
แซ่บจ้า ข้าวเมา ปลาลุยสวนจ้า
ดอกมันเป็นตะแซ่บ
นี่คือสิบบาท เออ เอาสามถ้วย ข้าวเมาเด้อพี่น้องเด้อ
เออขายอันนี้
ข้าวเมาจ้า ปลาเผาเด้อพี่น้องปลาเผา เฮ็ดหยังล่ะพี่น้อง เฮ็ดตีนแหดเด้นี่
ตีนแหดบ้างเออคือ
จ้าเฮ็ดตีนแหด ผู้มักก็มัก ขายบัว มักนาวจักบาท
หนูนั่นแหละ
มาแต่เว้น
แซ่บค่ะ
แซ่บบ่ยายขายบัว มักนาวจักบาท
มาแต่เว้น
แซ่บค่ะ
แซ่บบ่ยาย
หวานมาเชียงใหม่จ้า
จ้า ไม่มีมือมือหิ้ว จ้า ขายบัว มักนาวจักบาท
เด็กพ่อ กินเป็น
โอ้ยปลา ปลาลุยสวนจ้า
ดอกนึงเป็นตาแซ่บ
ขายดูก็ขายเป็นอาทิตย์ละ
จ้า
พอวันนี้โลจ้ะ
จากคนขายสามถ้วยห้าสิบนี่ ญาติ จากคนขายสามถ้วยห้าสิบนี่ ญาติ ปลาลุยสวนจ้า
ดอกนึงเป็นตาแซ่บ
เฮ็ดหยังล่ะพี่น้อง เฮ็ดตีนแหดเด้นี่
ตีนแหดบ้างเออคือ
จ้าเฮ็ดตีนแหด ผู้มักก็มัก
ไปหาเอาจิมแล้วว่ามันแก่ผักหวานมันได้เบิด
เอาให้แน่จานหนึ่ง
ได้จะมึง
เนี่ย
จะเว้นคำตา
ไก่ปลาเป็นไฟนะคะ
แซ่บลูกสิมั้ง
ซิมซิมได้บ่
ได้
โอเคสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าจอแตก
บ่บ่ทายดอก เจ้าน่ะบ่ทายดอก
รอเกิน
เป็นสิบห้าบาท สามสิบนะ
บักแตงเด้อพี่น้องบักแตง
พอวันนี้โลจ้ะ
จากคนขายสามถ้วยห้าสิบนี่ ญาติ ปลาลุยสวนจ้า
ดอกนึงเป็นตาแซ่บ เขาบอกว่าแต่ใส่ขึ้นมาไว้
มาจากตะการจ้า
เป็นค่ะ
แซ่บจ้า ข้าวเมา
ไก่ปลาเป็นไฟนะคะ
ไปหาเอาจิมแล้วว่ามันแก่ผักหวานมันได้เบิด
เอาให้แน่จานหนึ่ง
ได้จะมึง
เนี่ย
จะเว้นคำตา
มัน
น่าถ่ายรูปอย่าถ่ายอย่าถ่ายอย่าถ่าย
พอวันนี้โลจ้ะ
จากคนขายสามถ้วยห้าสิบนี่ ญาติ
หวานมาเชียงใหม่จ้า
จ้า บักกอกน้ำ
เออบังเลยตามสบาย
บักกอกน้ำจานจักบาท
จะใส่
ยี่สิบเนี่ย
ยี่สิบบาท
มันบ่ได้เจ้ายัก เขามองวันนี้โลจ้ะ
จากคนขายสามถ้วยห้าสิบนี่ ญาติ ปลาลุยสวนจ้า
ดอกนึงเป็นตาแซ่บ
ปลาเผาเด้อพี่น้องปลาเผา
นั่นไงเพื่อนเอาไปผู้เดียวสองอัน
เฮ็ดหยังล่ะพี่น้อง เฮ็ดตีนแหดเด้นี่
ตีนแหดบ้างเออคือ
จ้าเฮ็ดตีนแหด ผู้มักก็มัก
เขาบอกว่าแต่ใส่ขึ้นมาไว้
มาจากตะการจ้า
แซ่บจ้า ข้าวเมา ขายบัว บักนาวจักบาท
ไปหาเอาจิมเด้อว่ามันแก่ผักหวานมันได้เบิดเด้
เอาให้แน่จานหนึ่ง
ตายจะมี
เนี่ย
จะเว้นคำตา
ไก่ปลาเป็นไฟนะคะ
ปลาเผาเด้อพี่น้องปลาเผา
หนูนั่นแหละ
ได้รถไป
ปลาเผาเด้อพี่น้องปลาเผา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าจอแตก
บ่บ่ทายดอก เจ้าน่ะบ่ทายดอก
รอเกิน
เป็นสิบห้าบาท
ไม่มีมือมือหิ้ว จ้า สี่สิบบาท เออ เอาสามถ้วย ข้าวเมาเด้อพี่น้องเด้อ
เออขายอะไร
ข้าวเมาจ้า โอ้ยปลา
หมู
มาแต่เว้น
สามารถไปเป็นยังคนนั่น
บ่คนคนไปจกมาอยู่ที่รถ
แซ่บค่ะเสีย
แซ่บบ่ยาย
นาวยี่สิบบาท
ยี่สิบค่ะมะนาวแก่น้ำน้ำเยอะมากเลย
ยี่สิบบาท
ใหญ่หอมด้วย
เดี๋ยวรออ่อน
แซ่บรู้สิมั้ง
ชิมชิมได้บ่
ได้
โอเคสิเฮ็ดหยังล่ะพี่น้อง เฮ็ดตีนแหดเด้นี่
ตีนแหดบางเอิญคือ
จ้าเฮ็ดตีนแหด ผู้มักก็มัก เฮ็ดหยังล่ะพี่น้อง เฮ็ดตีนแหดเด้นี่
ตีนแหดบางเอิญคือ
จ้าเฮ็ดตีนแหด ผู้มักก็มัก
ขายแล้ว
ผักตำลิ้นเหรอวะ
พักตำลิ่ง